หลวงพ่อดำเนี่ย มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคนะของประเทศไทย วัดไหนก็มีหลวงพ่อดำที่ไหนก็มีหลวงพ่อดำหลวงพ่อดำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคติการสร้างเนี่ยตามความเชื่อนะครับ
ค่ะ
มาจากประเทศศรีลังกา ก็จะมีพระลักษณะเนี้ยเรียกว่าหลวงพ่อดำ นะครับ น่าจะอยู่ที่เมืองแคนดี้หรือเมืองอะไรสักอย่างที่เคยไปมาจำไม่ได้แล้ว ก็จะเป็นต้นตำรับของหลวงพ่อดำในสมัยนั้น พุทธศาสนาของเมืองไทยเนี่ยมาจากลังกา มาจากศรีลังกา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการนิยมสร้างหลวงพ่อดำเนี่ยก็จึงสืบเนื่องมาจากที่นั่น
อืม
นะ แล้วหลวงพ่อดำเนี่ยนอกจากขอเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้หายขาดได้แล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของโภคทรัพย์โชคลาภเงินทองการงาน ตรงนี้ก็มีผลเหมือนกัน เวลาไหว้น้องหยก พี่จะเอา ขนมจีนไข่ต้ม
ค่ะ
ไข่ต้มก็ต้อง 99 ใบตามธรรมเนียม นะครับ แล้วก็ดอกดาวเรือง นะ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองกับดอกบัว มีอยู่ 2อย่าง
ค่ะ
ดอกดาวเรืองกับดอกบัวเนี่ยเท่าอายุนะครับ หรือตามจำนวนที่เราขอเอาไว้
อืม
นะครับ แล้วยังมีประเพณีหนึ่งคือห่มผ้าหลวงพ่อดำ
ค่ะ
นะ เกี่ยวกับเรื่องของคนเนี่ยที่ อยากจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอาชีพการงานที่ดีขึ้น
อ๋อ
อยากจะไปติดต่อเจรจาค้าขายเนี่ยเขาก็จะเอาผ้าเนี่ยมาห่มผ้ากัน
ห่มเหมือนจีวรพระ
ใช่
ค่ะ
หลวงพ่อดำองค์ใหญ่นะ อยู่ในนี้เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูไป
ดู